ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าพระคำค่ะ ในซีรีส์ปัญญาจากสุภาษิตของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันต่อ ซึ่งอย่างที่เราย้ำกันเสมอว่านี่คือเสียงของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรัก แล้วก็ความห่วงใยเราทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาสำรวจสุภาษิตบทที่ 27 กันค่ะ ซึ่งจะพาเราไปดูเรื่องความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แล้วก็ความรับผิดชอบค่ะ
ครับผม ซึ่งเป็นสองเสาหลักที่สำคัญมากๆของชีวิตเลยนะ
ใช่ค่ะ บทนี้ให้มุมมองที่น่าสนใจมาก ตั้งแต่เรื่องเพื่อนแท้ไปจนถึงการบริหารจัดการชีวิตประจำวันเลย แล้วการวิเคราะห์ของเราในรายการเล่าพระคำวันนี้ ก็จะยึดหลักการให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
คำถามนำของเราในวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์แบบไหนที่ช่วยให้เราเติบโต แล้วก็ความมั่นคงในชีวิตจริงๆเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ
เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะคะ จุดเริ่มต้นแห่งปัญญา บทนี้เริ่มต้นด้วยข้อคิดที่ทรงพลังมากๆในข้อที่1ค่ะ อย่าโอ้อวดถึงวันพรุ่งนี้ เพราะเจ้าไม่รู้ว่าวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมบทที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์ถึงเริ่มต้นด้วยการเตือนเรื่องอนาคตล่ะค่ะ มันเชื่อมกันยังไง
เป็นจุดที่เฉียบคมมากครับ คือการยอมรับความไม่แน่นอนของอนาคตเนี่ย มันคือรากฐานของความถ่อมใจเลย และมันเป็นท่าทีที่ถูกต้องต่อพระเจ้าด้วยครับ การวางแผนด้วยความถ่อมใจก็คือการยอมรับว่าสุดท้ายแล้วพระเจ้าคือผู้ควบคุมทุกสิ่ง
อ๋อ แล้วมันก็ต่อไปยังข้อ 2 ทันทีเลยนะคะ ให้คนอื่นสรรเสริญเจ้า อย่าให้ปากของเจ้าสรรเสริญตัวเอง อันนี้คือมันสวนทางกับยุคนี้มากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ที่เราต้องแบบสร้าง personal branding กันตลอดเวลา
ใช่ครับสองข้อนี้มันเชื่อมกันแบบแนบแน่เลย ข้อแรกคือการถ่อมใจต่ออนาคต ข้อ 2 คือการถ่อมใจต่อตัวเองในปัจจุบัน มันสะท้อนภาพของคนที่มีปัญญาจริง ๆ ครับ คือคนที่รู้ว่าคุณค่าของตัวเองเนี่ยไม่ได้มาจากการป่าวประกาศ แต่มาจากการกระทำที่คนอื่นมองเห็นและยอมรับเอง
จริงด้วยค่ะ เหมือนกับว่าก่อนจะไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้เนี่ย เราต้องจัดการกับมุมมองต่อตัวเองให้ถูกต้องซะก่อน
ถูกต้องครับ ต้องเริ่มจากความถ่อมใจนี่แหละ
นั้นเรามาต่อกันในเรื่องมิตรภาพเลยนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของบทนี้เลย มีข้อที่แบบอ่านแล้วต้องหยุดคิดเลยค่ะ คือข้อ 5 กับข้อ 6 การตักเตือนอย่างเปิดเผยดีกว่าความรักที่ปิดบังไว้ แผลที่เพื่อนทำก็สัตย์ซื่อ แต่การจูบของศัตรูนั้นมากเกินไป
ครับผม
เอาจริงๆนะคะ ประโยคที่ว่าบาดแผลที่เพื่อนทำเนี่ย มันฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะ
ครับ เข้าใจได้เลย
เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ ที่แบบว่ามีเพื่อนมาเตือนเราตรงๆ แล้วเรารู้สึกยังไง
โอ้โห แน่นอนครับ ตอนแรกมันก็จี๊ดนะ แต่พอเวลาผ่านไป เราจะขอบคุณเขาจริง ๆ คือความลึกซึ้งของคำว่า แผลที่เพื่อนทำเนี่ย มันคือความรักที่กล้าหาญและจริงใจครับ เป้าหมายคืออยากให้เราดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อทำลาย
อ๋อ เหมือนหมอที่ต้องผ่าตัดเรา เจ็บแต่เพื่อให้หายดี
ใช่เลยครับ เทียบกับการจูบของศัตรู ที่อาจจะเป็นคำชมหวานๆแต่ไม่จริงใจ แล้วก็นำไปสู่ความเสียหายในระยะยาวได้
ภาพชัดมากเลยค่ะ ซึ่งมันก็เชื่อมไปถึงอีกภาพที่ทรงพลังมากในข้อ 17 นะคะ เหล็กกลับเหล็กได้ชั้นใด คนเราก็กลับกันได้ชั้นนั้น
อืม
นี่คือผลลัพธ์ของมิตรภาพที่แท้จริงเลยใช่ไหมคะ คือการทำให้กันและกันคมขึ้น เติบโตขึ้น
ใช่ครับ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ประจบประแจงกันไปมา แล้วสุดท้ายชีวิตก็ทื่อลง และสุภาษิตยังให้คุณค่ากับชุมชนมากๆด้วยนะครับ ในข้อ 10 ที่บอกว่า อย่าทิ้งเพื่อนของเจ้าและของพ่อเจ้า เพื่อนที่อยู่ใกล้ดีกว่าหมู่พี่น้องที่อยู่ไกล
จริงค่ะ ในยุคนี้ที่เรามีเพื่อนออนไลน์เยอะแยะไปหมด แต่คนที่อยู่ข้างๆเราจริง ๆ กลับไม่ค่อยได้คุยกัน
ครับ สุภาษิตกำลังบอกว่า มิตรภาพที่ยาวนานและอยู่ใกล้ตัวเนี่ย เป็นทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะ
ค่ะ พอเราพูดเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้ว บทนี้ก็เหมือนจะดึงเรากลับเข้ามาสำรวจโลกข้างในตัวเองอีกครั้งนะคะ มีคำถามว่า อะไรคือสิ่งที่กำหนดการกระทำและทิศทางชีวิตของเรา แล้วก็ยกข้อ 19 ขึ้นมาว่า เหมือนน้ำสะท้อนหน้า ใจมนุษย์ก็สะท้อนคนเรา
ครับ
คำว่าใจในที่นี้มันหมายถึงอะไรคะ
ใจในพระคัมภีร์เนี่ยคือศูนย์กลางของทุกอย่างเลยครับ ทั้งความคิด ความปรารถนา การตัดสินใจ คือสภาพจิตใจภายในของเรานี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดทุกสิ่งที่เราทำภายนอก
อืม
ซึ่งมันเชื่อมกับข้อ 7 ได้อย่างน่าทึ่งมากครับ ที่ว่าคนอิ่มเหยียดน้ำผึ้งแต่คนหิวถือของขมว่าหวาน
อธิบายในเชิงจิตวิญญาณได้ไหมคะว่า หมายความว่ายังไง
ได้เลยครับ คือถ้าใจเราอิ่มด้วยพระเจ้า หรือเต็มด้วยความพึงพอใจในชีวิตแล้วเนี่ย เราจะไม่ถูกสิ่งต่างๆ ในโลกนี้ล่อลวงได้ง่ายๆครับ
แต่ถ้าใจเราหิวหรือว่างเปล่า
ใช่ครับ ถ้าใจเราว่างเปล่า แม้แต่สิ่งที่อันตรายหรือเป็นพิษ ก็อาจจะดูหอมหวานน่าดึงดูดใจขึ้นมาได้ทันทีเลย
น่ากลัวมากเลยนะคะ
อืม
มันเชื่อมกับข้อ 20 เลยที่บอกว่า แดนคนตายและแดนพินาศไม่เคยอิ่ม ดวงตาของมนุษย์ก็ไม่เคยอิ่มเหมือนกัน
เป็นภาพของความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ ครับ
ค่ะ
สุภาษิตเลยกำลังสอนให้เราสำรวจใจตัวเองอยู่เสมอ เพราะว่าสันติสุขและความมั่นคงที่แท้จริงเนี่ย มันเริ่มต้นจากความพึงพอใจข้างใน ไม่ใช่การไล่ตามสิ่งต่างๆ ภายนอกอย่างไม่มีวันจบ
โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้ดูเป็นปรัชญามากๆเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนสุดท้ายของบทนี้อยู่ๆก็เหมือนเปลี่ยนเรื่องไปเลยค่ะ ข้อ 23 ถึง 27 กลายเป็นเหมือนคู่มือการบริหารชีวิตที่จับต้องได้มากๆ จงรู้สถานะฝูงแพะแก่ของเจ้า จงดูแลฝูงสัตว์ของเจ้าอย่างระมัดระวัง
ครับผม
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ นี่เป็นหลักการที่ประยุกต์ใช้ได้กับทุกอย่างเลย ทั้งการงาน การเงินหรือครอบครัวของเรา เหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นก็อยู่ในข้อ 24 ครับ เพราะทรัพย์สมบัติไม่ยั่งยืนชั่วนิรันดร์และมงกุฎก็ไม่ได้มั่นคงตลอดทุกชั่วอายุ
อ๋อ กำลังจะบอกว่าความมั่นคงในชีวิตมันไม่ได้มาจากโชคช่วยหรือความรวยแบบปุบปับ
ถูกต้องครับ แต่มันเกิดจากการดูแลอย่างสม่ำเสมอ และมีวินัยในความรับผิดชอบที่พระเจ้ามอบให้เรานี่แหละ
ในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน
ใช่ครับ และผลลัพธ์ของการมีความรับผิดชอบในข้อ 26-27 ก็คือ จะนำมาซึ่งความมั่นคงพื้นฐานในชีวิต มีอาหาร มีเสื้อผ้า ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นพระพรจากการสัตย์ซื่อของเราครับ
ว้าว พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ มันคือระบบการใช้ชีวิตที่ครบวงจรมากๆ งั้นก่อนที่เราจะจบรายการเล่าพระคำในวันนี้ เรามาสรุปหลักการสำคัญจากสุภาษิตบทที่ 27 ที่ได้เรียนรู้กันอีกครั้งนะคะ
ครับผม
ข้อแรกเลย เริ่มต้นด้วยความถ่อมใจต่ออนาคตและตนเอง
ครับ
ข้อ 2 แสวงหามิตรแท้ที่กล้าลับคมเราด้วยความจริงใจ
อืม
ข้อ 3 สำรวจใจตัวเองให้เต็มด้วยความพึงพอใจในพระเจ้า เพื่อป้องกันจากความโลภ
สำคัญมากครับ
และสุดท้ายสร้างชีวิตที่มั่นคงผ่านความรับผิดชอบและความสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กๆ น้อยๆทุกๆวันค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
สุภาษิตบทนี้แสดงให้เห็นว่า ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น กับความรับผิดชอบในหน้าที่ของเราเนี่ย มันแยกกันไปได้เลย อยากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในชีวิตของเราเองเนี่ย ความสัมพันธ์ที่ดีมันช่วยส่งเสริมความรับผิดชอบของเรายังไง และในทางกลับกัน การที่เราเป็นคนรับผิดชอบ มันทำให้เราเป็นเพื่อนที่ดีขึ้นได้ยังไง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากจริง ๆ ค่ะ ทำให้เราได้มองความสัมพันธ์และหน้าที่ในมุมใหม่ ๆ เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรายการเล่าพระคำนะคะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามรายการเล่าพระคำเพื่อไม่พลาดปัญญาดีๆ จากพระคัมภีร์ในตอนต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ